เนี่ยมาตัดทิ้งให้หมดเลยน้องเงาเนี่ยบอกแล้วว่าพี่มุ้ยจะตัดนะเดี๋ยวหนูจะเอา ใส่ไปเชียงรายต้นพวกนี้ต้นอะไรก็ไม่รู้
ต้นหมาก
ไปเชียงรายก็ได้
หมากผู้หมากเมีย
ใส่ถุง แต่นี่มัน
เนี่ย
เนี่ย
ที่บ้านพี่อะไรไม่แข็ง
บ้านมันตั้ง หลายบ้านดีนะบ้านหลังบ้านมันไม่ต้องก่อน เราจะไปทำงานขายของมันก่อนก็เดือนหนึ่งเราก็ผ่อนเขามา
มาทำไมกันบอกว่ามาทำไมกัน
ตอนเล่นเอ๊ะนัดที่ป๊อกเขาก็เคยทำเขาบอกแล้วเขาขายของ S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  ไทยอะไรวะ แอมเดและอะไรป๊อกของไอ้ประกันที่เธอทำกับไอ้ตองทำอะไร
แอมเลยมันไม่ใช่
ทำไอ้
เอ็กต้า
อารีแอน
อ๋อ อันนี้มีคนคุยให้พี่ขอแค่มี
มีลูกค้าใช่ไหม
เออเดี๋ยวมีคนจัดการให้
นั่นแหละเขาทำไอ้ตองก็จะได้เป็น
แล้วเขาเป็นเหมือนกับครอบครัวมาที่เราเนี่ย
ไอ้ตองก็จะเป็นอะไรนะป๊อกเป็นผู้จัดการแล้วนะเป็นอะไรนะ
ผู้จัดการภาคแล้วดิ ทะเลาะกับเขาโดนไล่ออก
แล้วพี่ก็ช่วยเขาเนี่ยทำดีนี่ตั้งแต่เกิดเลยนะแต่ตองจนจะได้เงินแล้วอายุ11เนี่ยพี่ได้เงินฟรีกลับมาแล้ว
นั่นแหละบอกว่าให้เรามาทำมันไม่น่ากลัวเลย
เออ มันไม่น่ากลัวแต่เราหาลูกค้าไม่ได้ลูกค้ามันไม่มีเราไม่ได้มันต้องหาลูกค้าทำก่อนไง
ที่
ลูกค้าทำเราถึงจะได้ผลงานไงปัญหาลูกค้าที่เนี่ย
อยู่ ออกไปข้างนอกเนี่ยในหมู่บ้านเนี่ยที่เดินดูดิหมดโควิด มันต้องมันบ้านคนเดียวยังไงแล้วก็จะต้องทำให้
เขาก็ทำไม่เยอะแล้วล่ะ พี่ก็แบบไม่ถนัดแต่ก็เมื่อก่อนก็ไปหาน้องงน้องเงาไปลงทุนไปคุยได้กันหมดแล้ว
อืม
ไปไปมาก็ ไม่ไหวอ่ะปัญหาลูกค้านี่แหละหาไม่ได้ หาไม่ได้ก็ตายเหมือนกับไปลงเงินกับอีเดลเป็นไงเราหมดเป็น60,000เลยเนี่ยอีเดลก็น็อก
นั้นหลักผิดไง
ไป
มา
ไปเตรียมขนของ
ไปคุยกับหัวหน้าไปคุยกับ
<laughs>
ยังนัดเขายังบอกว่าอยู่ได้อีกเท่าไหร่นะ ป๊อก
อะไรนะ
อยู่ได้อีกกี่เดือนป๊อกเอานี้มาติด
สองเดือน สองเดือนเขาก็คือประกาศขายทอดตลาดแล้วก็น่าจะอยู่อีกสักเดือนนะ
ป๊อก นะ เดี๋ยวก็ขายทอดตลาดเธอไปดูนะเผื่อมันถูกอ่ะถ้าที่ใครมีพละกำลังอยู่แล้วอ่ะกู้อะไรก็ได้
ประมาณ ไม่ถึงสองล้านหรอก ไม่ถึงสองล้านหรอก
เดี๋ยวพี่ถามเขาแล้วว่ามันจะมาวันไหนเขาบอกเดี๋ยวเขาจะแจ้งอีกทีนึงแล้วจะนะ
ถ้าใช้วิธีแบบว่า เรามีตำแหน่งมีอะไรก็ผ่อนได้อะไรเงี้ยก็ได้แล้วจบ
เออ มันดีจริงนะเมื่อก่อนมีหอคอยที่ใครนั่งกินเบียร์แล้วสบายทีเนี้ย
<laughs> จะตกลงมานะ
ไม่มีอะเอาคืนแล้ว
เออเดี๋ยวถูกรางวัลที่หนึ่งก่อนนะเอาไว้
ประตูกดปุ่มหลังบ้านให้ใหม่ยังป๊อก
อืม
ไม่ประตูหลังบ้านตรงนี้เธอเข้าไปใหม่เลย
ก็แล้ว ทำไม
มันต้องกดตรงนี้ด้วยกดตรงทางเข้าอ่ะเพราะว่าของเขาเยอะเดี๋ยวของเขาหาย
กดยังไงวะ
ปุ่มเปิดอ่ะเห็นไหมเข้าไปใหม่เลยไป